สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี 2568 ดวงชะตาผู้นำนายกรัฐมนตรีอ่อนแอ จับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ฟองสนานจามรจันทร์โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า สถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้นจึงต้องจับตาคดีความใหญ่การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มข้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาของผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไป ซึ่ง ช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหาร ขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้งรวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีต เช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อ 1 พฤษภาคม 2556 ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปร.7 ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเป็นต้นส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้ารบกับราชสีห์ตัวใด ก็ต้องคอยดู คำทำนายปี 2568 โดยโหรโสรจักรนวลอยู่นอสตราดามุสเมืองไทย ช็อกโรคใหม่ร้ายกว่าโควิดโรคใหม่ร้ายแรงกว่าโควิด พฤศจิกายน 68 โรคใหม่ๆมาจากสัตว์ทั่วๆไปเหมือนโควิดร้ายกว่าแรงกว่ามีสิทธิ์เสียชีวิตได้เร็วเร็วกว่าโควิดตอนนั้นอาจจะลงปอดจะเกิดจากผู้ชายราหูกับพระเสาร์บอกอีกดาวคือมฤตยูเลข 0ข่าวดีข่าวร้ายปี 2568 เหตุการณ์ต่างๆจะใหญ่ขึ้นแต่เกิดในช่วงเวลาสั้นๆคนเริ่มรู้ทันเรื่อยๆต่อจากนี้ทั่วโลกจะมีอะไรใหม่ๆการหลอกลวงหลังเดือนมีนาคมถึงเมษายนจะเกิดขึ้น เป็นปีที่ทุกข์ระทมอย่างแท้จริง เรื่องดี นางงามของเรานั้นมีสิทธิ์อาจจะได้ที่หนึ่งเลยเราน่ะจะเป็นที่หนึ่งแต่เรานั้นต้องเป็นคนจัดนะวงเล็บการกีฬาล่ะ น้อยๆปี68น่ะหงอยเหงามากอย่างแท้จริง ธรรมชาติเป็นใจ ปี 2568 คาสิโนบ่อนเสรีคาสิโนน่าจะมีอันนี้น่ะไม่ควรมีคนยากคนจนจะยิ่งแย่วงเล็บมาจากนักการเมืองแน่นอน คนน่ะมาคัดค้านเยอะมากวงเล็บหนึ่งในเหตุการณ์ไม่อยากพูดไม่อยากให้คนทะเลาะกันเดี๋ยวเกิดเรื่องวงเล็บลำบากทุกหย่อมย่ากัญชาก็มีเพิ่มเข้ามาราหูคือกัญชามฤตยูก็เป็นราหูสิ่งมอมเมาสิ่งผิดกฎหมายมาแน่ปีหน้าน่ะไปไหนก็เจอย้อนคำทำนายโหรราชรามันผ้าดวงเมืองไทยปี 2568 เผยชื่อคนเป็นนายกต่อจากอุ๊งอิ๊ง ราชรามันโหรชื่อดังให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ในประเด็นดวงชะตาประเทศไทยปี 2568 ว่าในเรื่องของการเมืองในช่วงแรกเดือนมกราคมถึงมีนาคมเป็นช่วงคุกรุ่นอาจจะมีคนถูกใจไม่ถูกใจหรือมีการชุมนุมกันก็ว่ากันไปแต่เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายนโดยเฉพาะตั้งแต่ 14 เมษายน 2568 ดาวอาทิตย์ไปกุมที่ราศีเมษและดาวพุธกับดาวเสาร์ซึ่งเรียกว่าโยกถึงก็จะเริ่มมีปรากฏการณ์อะไรที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มไม่เป็นไปตามนั้น กล่าวถึงความสัมพันธ์เป็นแบบรบไปเจรจาไป ต่างฝ่ายต่างถืออาวุธหันเข้าหากันแต่ยังพยายามหาทางตกลงผลประโยชน์กันไปด้วยซึ่งในวันนั้นจะเห็นภาพของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ไม่ลงตัวข้อตกลงเริ่มไม่เป็นไปอย่างที่คิดเพราะมีตัวแปรอื่นเข้ามาสอดแทรกและจะผูกโยงไปถึงเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้นำหรือก็คือนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ตนว่าตามหลักการไม่ได้คิดเอาเองหรือรักหรือเกลียดซึ่งตนก็เคยพยากรณ์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือเต็มที่6เดือนหรืออย่างมากสุดคือ9เดือนซึ่งก็ใกล้เคียงเพราะดาวเป็นแบบนั้นส่วนผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนถัดไป ตนมองว่าน่าจะเป็นคนใหม่เลย ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นมาแล้วแต่หากถามว่าเป็นคนใหม่แล้วจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งประเทศได้หรือไม่ ต้องเข้าใจว่าการเป็นนายกอำนาจเยอะมองตรงไหนก็เกี่ยวกับนายกไปหมดดังนั้นคนใหม่ที่จะมานั้นนอกจากจะมีความรู้ประสบการณ์และเครือข่ายความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆที่ดีแล้ว ยังต้องมีดวงชะตาที่เป็นคุณต่อบ้านเมืองด้วย ทั้งนี้หากดูในเรื่องของความเหมาะสมก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองและหากให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นก็น่าจะเป็นคนที่มีรายชื่อต่อจากพรรคเพื่อไทยก็ได้อาทิเช่นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแต่ต้องบอกว่าตนไม่รู้จักกับอนุทินเป็นการส่วนตัวเป็นการมองจากดวงดาวและดวงชะตาของคนซึ่งอนุทินดวงดีและมีแววจะเป็นนายกรัฐมนตรี ย้อนคำทำนายดวงนายกดวงอันตรายโหรฟองสนานย้อนคำทำนายดวงอุ๊งอิ๊งและดวงของทักษิณ ย้อนฟังคำทำนายของโหรฟองสนานเกี่ยวกับเรื่องราวของดวงอุ๊งอิ๊งว่าเหตุการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่เป็นดวงและช่วงชะตาชีวิตที่ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ โหรฟองสนานเคยทำนายไว้เกี่ยวกับดวงของอุ๊งอิ๊งและดวงของอดีตนายกทักษิณว่าจากนี้ไปจะต้องพบเจอและเตรียมตัวรับมือกับเรื่องราวอะไรบ้าง ย้อนคำทำนายโหรฟองสนานช่วงเวลาอันตรายสำหรับอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งจะถูกกดดันมากๆมากขึ้นเรื่อยๆและช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดก็คือระหว่าง 2 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเธออาจจะต้องจำใจออกจากตำแหน่งแม้จะสามารถผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปได้แต่ช่วงวันเกิดปีนี้จนถึงวันเกิดปีหน้าวงเล็บ 21 สิงหาคม 2568 ถึง 21 สิงหาคม 2569 ก็ยังคงมีอุปสรรคเนื่องจากดาวศุกร์วงเล็บดาวประจำตัวเป็นดาวกาลีนอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นๆเช่นความขัดแย้งและการถูกเบียดเบียนที่จะเข้ามาสร้างความรำคาญเป็นระยะระยะ พูดถึงช่วงเวลาที่ต้องระวังสำหรับคุณทักษิณ ในดวงชะตาของคุณทักษิณจะมีเรื่องร้ายเข้ามาแทรกในช่วงระหว่าง 13-19 พฤษภาคม 68 ถึง 23 สิงหาคม 68 ดวงชะตาของคุณทักษิณนั้นถูกแบ่งออกเป็น2ซีกทำให้รู้สึกกังวลทั้งเรื่องของข้างหน้าและข้างหลังจะมีเวลาเตรียมตัวอีกครั้งในช่วง 24 สิงหาคม 68 จนถึง 14 กุมภาพันธ์ 69 หลังจากนั้นดวงชะตาจะแตกเป็นเวลา 2 ปีครึ่ง ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 ไปจนถึง 12 เมษายน 71